สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เอฟ ซี แฟนช่องของ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก <coughs> เดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็คือวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันนะครับ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน เล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอย แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่น ก่อนอื่นก่อนที่จะไปตามแนวทางวันที่ ยี่สิบหก นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับหุ้นนอยนะครับเซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจ นอยรวมนะครับนอยมัดรวมลาวดาวโจน วี ไอ พี ดาวโจนปกตินะครับดาวโจนปกติ ดาวโจน วี ไอ พี นะครับเซียนขอนแก่นก็จะวางให้วันที่ ยี่สิบหก เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่จะไปวางแนวทางวันที่ ยี่สิบหก นะครับเซียนขอนแก่นก็จะสรุป แนวทางวันที่ ยี่สิบห้า นะครับสรุปผลวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเซียนขอนแก่นก็ขอเวลา สิบ นาทีนะครับสำหรับ การรับชมรับฟังนะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่น ขอเวลาแค่ สิบ นาทีนะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า จะสรุปแนวทางนะครับ ผมก็ไปดูกันเลยนะครับ ไปดูพร้อมๆกันนะครับสำหรับแนวทางสรุปผลวันที่ ยี่สิบห้า ของ <coughs> เซียนขอนแก่นนะครับ ก็คือสรุปผล หุ้น นอยรวมนะครับ ลาวดาวโจนนะครับอ่าอ่า นะครับผมอ่ะมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันสำหรับลาวสตาร์นะครับ เซียนขอนแก่นก็อ่า เด่นวิ่งรูดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เด่นวิ่งรูดสามนะครับสามกับสอง <coughs> เด่นวิ่งรูดสามรองสอง จับคู่ชุดเด่นได้หนึ่งชุดสาม สองนะครับหนึ่งชุด เบิ้ลก็คือสาม สาม สอง สองส่วนตัวเจาะก็คือส่วนตัวจับคู่ก็คือสาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า รองสองก็คือสอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะครับสำหรับ ตัวเจาะก็คือสาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า สอง ห้า สอง หก สอง แปด สอง เก้าส่วนตรงกลางนะครับตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับว่ากันทุนนะครับกันทุน ตรงกลางนะครับกันทุน สำหรับลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาวสตาร์ บนนะครับสาม ศูนย์เจ็ด ล่างเจ็ดสามนะครับแล้วก็เซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่งรูดวิ่งวิ่งเข้าไปที่วิ่งสามนะครับวิ่งสามส่วนตัวเจาะก็คือ สามจับคู่ก็คือสามเจ็ดนะครับมาเจ็ดสาม ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์มาเจ็ดสาม แล้วก็มาดูกันต่อครับเฉพาะกิจเฉพาะกิจนะครับบน ศูนย์สามเจ็ดนะครับศูนย์สามเจ็ดล่าง แปดหนึ่ง ล่างแปดหนึ่งใช่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเขียนผิดหรือเปล่าเนี่ย อ่ะบนนะครับศูนย์สามเจ็ดนะครับก็มาที่สามเจ็ดตรงๆนะครับสำหรับ เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจมาสามเจ็ดตรงๆนะครับอ่ะ เข้าไปที่สามเจ็ดนะครับบนอ่ะส่วนมาดูกันต่อนะครับสำหรับ สำหรับนอยรอบ วี ไอ พี บนห้าแปดหนึ่งล่างหนึ่ง ล่างหนึ่งเก้านะครับวันนี้เซียนขอนแก่นหลุดไป รอบพิเศษหลุดไปนะครับรอบพิเศษหลุด มาดูรอบปกตินะครับรอบปกติบนสี่หนึ่งห้านะครับ ล่างสองสามก็เข้าไปที่สามสองให้สามสองมาสองสามก็ ไปที่รอบปกตินะครับปกติให้สามสองมาสองสามนะครับ อ่ะ เข้าไป เข้าล่างไปสองสามนะครับ มาดูนอยรอบ วี ไอ พี นะครับผมนอยรอบ วี ไอ พี บนสองหก สองสองหก ล่างศูนย์สามก็เข้าไปที่วิ่งสองนะครับ อ่าล่างเข้าไปที่วิ่งสามนะครับหรือว่าสิบเก้าประตูก็มาที่สามศูนย์ ศูนย์สามนะครับส่วน บนก็เข้าที่วิ่งรูดสองตัวเจาะก็คือสองหกนะครับเข้าไปตัวเน้นนะครับตัวเน้นสองหกตรงๆนะครับ วี ไอ พี เข้าไปสองหก เข้าสองหกบนนะครับตรงๆอ่ะโอเค อ่ะเข้าไปที่ วี ไอ พี เข้าไปที่สองหกล่างก็ศูนย์สามนะครับก็ อ่าสำหรับท่านใดที่ตามนะครับก็เซียนขอนแก่นก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ตราที่ตามนะครับผม ก็มาดูกันต่อนะครับสำหรับแนวทางวันที่ยี่สิบหกพศสอง ยี่สิบหกเดือนสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกอ่ะมาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นหุ้นนอยรวมนะครับสำหรับหุ้นนอยรวม สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ ไม่ว่า จะหุ้นไหนนอยไหน ดาวไหนก็สามารถที่จะนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยแต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับอ่า ย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ เป็นแค่แนวทางให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมารับแนวทางได้นะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบหกวันอาทิตย์นะครับก็เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นหุ้นนอยรวมลาวดาวโจน วี ไอ พี ดาวโจนปกตินะครับ อ่าสำหรับเลขเด่นวันที่ยี่สิบหกนะครับมาดูกันเลย นะครับเด่นวิ่งรูดนะครับเด่นวิ่งรูดแปดรองเจ็ดนะครับวิ่งรูดแปดรองเจ็ดก็จับคู่ชุดเด่นก็ไปที่แปดเจ็ด หนึ่งชุดนะครับ ไปที่แปดเจ็ด หนึ่งชุดสำหรับท่านใดที่มีทุนนะครับก็สามารถเล่นสิบเก้าประตูได้นะครับอ่าสำหรับท่านใดที่งบน้อยก็มาที่ตัวเจาะนะครับมาที่เจาะตามเซียนก็แล้วกันนะครับผมก็ เด่นวิ่งรูดแปดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ต้องอาคิดมากนะครับจัดไปได้เลย เด่นวิ่งรูดแปดรองเจ็ดนะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูดแปดนะครับ ส่วนเบิ้ลก็คือแปดแปด เจ็ดเจ็ดนะครับ จับคู่ไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดสี่นะครับ ส่วนรองเจ็ดก็วิ่งรูดเจ็ดนะครับก็รองเจ็ดก็จับคู่ไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามแล้วก็ตามมาด้วยเจ็ดสี่นะครับ ส่วนตัวเจาะของเซียนขอนแก่นก็คือไปเจาะไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็ รองเจ็ดก็คือเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ด เจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่ อ่า เน้นให้สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้ายนะครับเน้นให้สี่คู่หน้าแล้วก็สี่คู่ท้าย อ่าส่วนตรงกลางนะครับตรงกลางก็บอกทุกคลิปนะครับว่ากันทุนนะครับผม กันทุนนะครับตรงกลางกันทุนนะครับบอกทุกคลิปนะครับ กันทุนไว้นะครับผม ตรงกลางกันทุนนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เซียนขอนแก่นด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ แคปหน้าจอนะครับแคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลย นะครับแคปได้แคปเลยส่วนสำหรับท่านใดที่ ไม่เข้ามาไม่ทันนะครับก็ไปดูได้ในช่อง YouTube ของ บี ที ของ บี ที Channel นะครับก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปนะครับบอยไม้สระอีทอทหารนะครับสระอีแล้วก็จุดนะครับ แล้วก็ C ตัวใหญ่นะครับ C H A N N E L นะครับ บี ที Channel นะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ พิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็จุดด้วยนะครับแล้วก็ C ตัวใหญ่นะครับ H ตัวเล็กแล้วก็ A N N E L นะครับ บี ที Channel นะครับเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่กดเข้าไปแล้วนะครับก็จะไปเจอรูปโปรไฟล์ของ บี ที Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับก็จิ้มไปได้เลยนะครับสำหรับ บี ที Channel นะครับจิ้มไปที่รูปโปรไฟล์นะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับผมส่วนที่รูปใบหน้าเต็มจอนะครับก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ รูปสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินนะครับรูปโปรไฟล์สวมสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินก็กดจิ้มเข้าไปแล้วก็มันก็จะขึ้น กดติดตามนะครับแล้วก็กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อที่จะรับข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆหวยดังๆจากเซียนขอนแก่นนะครับวันนี้ก็เซียนขอนแก่นก็ ฝากไว้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับก็ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการลงทุนนะครับก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางของเซียนก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าก็พบกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ